แหมเท่มากครับ <laughs> โอ้เท่แห้ง <laughs> แบบนี้ครับ น่าจะ ค่าใช้จ่ายไม่เยอะเท่ารถตีนตะขาบแล้วครับ ทำคนเดียว ค่าน้ำมันก็ไม่เยอะนะครับ โอ้ยรถบ้านใดนี่ <laughs> โอ้ย่างชุมน้อยมาไกลแท้ เท่ๆเลยครับ แหมถือว่าอัดได้เร็วนะครับ ใครที่คิดจะเล่น รถอัดฟางตีนตะขาบนะครับ ก็คิดให้ดีนะครับ การสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนี่จะเยอะกว่าแบบ ลากจูงนะครับ มันก็ รถตีนตะขาบนี่ก็ได้เป็นบางช่วงนะครับ แต่ละปีนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับปีนี้นี่ ดินแห้งๆแบบนี้นี่รถ อัดฟางแบบลากจูงนะครับจะ ทำเงินได้ดีกว่ารถ ล้อแท็กนะครับรถอัดฟางล้อแท็กนะครับ ก็ถือว่าอัดได้เร็วนะครับ เป็นธุรกิจที่น่า สนใจนะครับ สำหรับคนที่มีรถไถนะครับ ทำงานคนเดียวนะครับ ค่าน้ำมันก็ไม่ค่อยสิ้นเปลืองเหมือนรถ ตีตะขาบนะครับ ถ้านาแห้งๆแบบนี้นี่ สบายแล้วครับ โอ้ จวดเหมือนกันนะครับ แหม ออกแบบตู้แอร์ได้สวยดีนะครับ นี่คันเล็กๆแบบนี้นี่ เอาไว้อัดฟางนี่ก็พอดีเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ